สวัสดีค่ะ มากินนะคะมากินข้าวกันค่ะ ข้าวนะคะต้มจืดนะคะ ต้มจืดวุ้นเส้นนะคะลูกชิ้นนะคะแล้วก็มีหมูด้วยนะคะนี่นะคะอร่อยนะคะ ลูกชิ้นก็อร่อยจ้า ค่ะเดี๋ยว อร่อยไปด้วยกันไหมคะเนี่ยอร่อยนะ มีข้าวนะคะเนี่ยกินนี่นะคะจานเดียวนะคะ ก็อร่อยแล้ว นี่นะคะ เนี่ยกินแบบนี้นะคะนี่หนักนี่ วุ้นเส้นกินง่ายๆอุ่นๆร้อนๆนี่ลูกชิ้นค่ะ กินกันได้เลยค่ะกินแบบโอ้โหสบายๆนะคะ ใส่นี่ค่ะเรียกไม่ถูกอยู่แล้วหมูอะนะคะแต่ว่ามันเป็นแผ่นแบบนี้นะคะนิ่มๆแบบนี้นะคะอร่อย สดร้อนๆนะคะ กินเผ็ดมากไม่ได้ค่ะ ได้เหมือนกันแต่ไม่อย่าเยอะ ของเค็มเหมือนกันค่ะ ผักกาดขาว กินเข้าไป นี่ค่ะอร่อย ลูกชิ้นคล้ายๆลูกชิ้นเอ็นหมูนะคะอร่อย อร่อย เนื้อนุ่มๆ ใส่พริกไทยนะคะลูกชิ้นเนี่ย น้ำเยอะๆนะคะเนี่ยอร่อย กินแบบง่ายๆเลยนะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ